อาทิตยา
ว่าไงจ๊ะ
ช่วยทำตาเหล่ให้พี่หน่อยนะ
ปากเบี้ยวด้วย
เจ้าเขาอยากดู เหล่ให้พี่สักนิดนึงถ้าไม่เหล่พี่ตายแน่เลย
นี่ปากเบี้ยวให้พี่หน่อยถ้าไม่เบี้ยวพี่ตายแน่
รู้แล้ว
พี่บอกเขาไปแล้วว่า
ที่หน้าวิทย์ เออ
อืม
หม่อมฉันอาทิตยา
ฮะ
ถวายบังคมด้วยเบคะ
อาทิตยาเงยหน้าขึ้นได้
เฮ้ย
อุ้ย
อาทิตยา
ดีแล้วอยู่อย่างเงี้ยแหละ
รามิน
ทำเบี้ยวเสมือนเลย
นี่ เป็นอะไรแฟนผม
เห็นไหมพี่ค่ะ
เจ้าเนี่ยเหรอใช่อาทิตยา
ตาเหล่ ปากเบี้ยว
ใจเย็นก่อน อาทิตยา
ไม่สวยเลยพี่ค่ะ
รามิน เขาเป็นคนรักผมอ่ะ
เมื่อสอง พระเนตร ได้โยนเธอทางอ่อนโยน ยอดหญิง เจ้างาม จึงยังเสียยิ่ง มองเห็น ยอดหญิง มิที่เย้ย ขอบอก กันเลยก็ได้ เธอช่าง ถูกใจ จุงเบย
เจ้าแล้วจะมาแต่งงานได้ยังไงล่ะฮะรามิน
เฮ้ย
ไม่รู้
ขนาดตาเหล่ปากก็ยังสวยขนาดนี้ ถ้าน้องมี